สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องคุกไหมล่ะวันนี้มีเมนูเค้กกล้วยหอมสูตรเจง่ายๆมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาบดกล้วยกันก่อน ใครที่มีเครื่องปั่นสามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยค่ะ สำหรับกล้วยที่ใช้นะคะ ให้เลือกเป็นกล้วยที่งอมจัดนะคะ ก็จะทำให้ขนมของเราหวานแล้วก็ฉ่ำมากยิ่งขึ้นค่ะ บดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทนมถั่วเหลืองของเราใส่ลงไปเลยค่ะ และใช้ช้อนส้อมคนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง เกลือ และน้ำมันรำข้าวนะคะ สำหรับน้ำมันรำข้าวเราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวคิง เป็นน้ำมันรำข้าว 100% ตัวนี้เลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามโลตัสแมคโครเลยค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอคนไปเรื่อยๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเม็ดใหญ่ๆนะคะ ที่ไม่ละลาย ให้เราใช้พายางนะคะ ในการช่วยบี้ให้น้ำตาลทรายแดงของเราละลายเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้ามีเม็ดใหญ่ๆแข็งๆที่ไม่สามารถใช้พายางในการบี้ได้ แนะนำให้ตักออกเลยนะคะ จากนั้นเทกล้วยกับนมที่พักเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเรามาใส่ของแห้งกันค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู และเบกกิ้งโซดา ร่อนส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือในการคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จนแป้งไม่เป็นเม็ดๆเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยการใช้พายางในการช่วยคนนะคะ นำมาใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์คัพเค้กขนาดปกตินะคะ ให้เราบีบเนื้อของเค้กกล้วยหอมลงไปประมาณ 3/4 ของพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยธัญพืชต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าอบกันค่ะ อบไฟ 150 องศา ไฟบนล่าง 25 นาที อบเสร็จแล้วค่ะ เรานำออกจากพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็พักให้ขนมเย็น สำหรับเค้กกล้วยหอมนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อน 1 คืนนะคะ จะทำให้ขนมของเรามีความฉ่ำมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ